สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องใหม่กันจากค่าย saim inter comic กันนะครับ ถ้าใครดู Netflix ณตอนนี้นะครับก็จะเห็นเรื่องหนึ่งขึ้นมานะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า VINLAND Saga สำหรับอนิเมะ ของค่ายแมปปะนะฮะ ซึ่งตอนนี้ เขาทำการ์ตูนเรื่อง สุขาวดีอเวจีอยู่นะครับ แล้วก็ ฉาย VINLAND Saga ไปพร้อมๆกันนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมี Chainsaw Man ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ เป็นค่ายใหญ่เลยสำหรับแอนิเมชันเรื่องนี้นะครับ ก็ มันเป็นการ์ตูนมาก่อนนะครับ จากค่าย saim inter comic นะครับ ก็เลย ได้มาฉายใน Netflix นะครับ เรื่องราวของสงครามทมิฬนะครับ หรือว่า VINLAND Saga ที่แต่งโดยคุณ ยูคิมิระ มาโคโตะเนี่ยก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของนักรบไวกิ้งนะฮะในช่วงศตวรรษที่ 11 นะครับที่ทำการเข้ายึดครองและปกครองบริเตนนะฮะหรือว่า สหราชอาณาจักรในปัจจุบันนะครับ หรือว่า รู้จักกันดีในนามของอังกฤษนะฮะแล้วก็มันก็จะมีประเทศรอบๆอังกฤษเนี่ยรวมกันเรียกว่าสหราชอาณาจักรนะครับ ทีเนี้ย ไวกิ้งเนี่ยคือใครนะครับไวกิ้งก็เป็นการเรียกชนกลุ่มหนึ่งนะครับในสมัยนั้นเนี่ยโดยรวมๆว่าเป็นกลุ่มนักรบนักเดินทางพ่อค้านะครับที่เดินมาจาก กลุ่มประเทศแถบสแกนดิเนเวียนะครับอันได้แก่เดนมาร์กนอร์เวย์สวีเดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทั้ง ที่มีภูมิภาคที่อยู่แถวนั้นเองนะครับหรือว่า มีการ แยกตัวเป็นเอกเทศมีความต่างกันในหลายๆด้านนะฮะแต่ก็รวมๆเนี่ยเรียกว่าไวกิ้ง เขาก็จะมีลักษณะที่ไปบุกรุก ดินแดนอื่นนะครับแล้วก็ปล้นสะดมนะครับเขาเชื่อว่าการต่อสู้ที่ สู้จนตัวตายนั้นจะนำไปสู่วันฮาลานะฮะถ้าเกิดใครได้ยินวันฮาลาเนี่ยก็จะเป็นตำนานกรีกเทพนอสอะไรแบบนี้นะฮะ ที่ เคยได้ยินกันเนี่ยเยอะมากๆเลยในการ์ตูนหลายๆเรื่องนะครับ ไวกิ้งเนี่ยมันก็เป็นชนเผ่าหนึ่งที่มีลักษณะแบบที่ผมได้กล่าวไปนะครับแต่ว่าเรื่องราว ของเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะกล่าวถึง ทอนักรบที่เก่งกาจที่สุดในหมู่ไวกิ้งนะครับ เขาเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการรบแต่ว่า ด้วยความที่เขาต่อสู้มาเนิ่นนานนะครับทำให้เขา เบื่อหน่ายนะครับแล้วก็อยาก ได้ความสงบสุข ในชีวิตนะครับจึงหลีกลี้หนีสงครามออกมานะครับแล้วก็ มาตั้งรกรากใหม่นะฮะที่ ที่ใหม่นะฮะที่ไม่มีการฆ่าฟันเพราะเขาคิดว่าการฆ่าฟันไม่ใช่ หนทางยุติปัญหาต่างๆนะครับเลยออกมาตั้งรกรากกับภรรยาที่ไอซ์แลนด์นะครับจนมีบุตรชาย ซึ่งบุตรชายคนนี้ก็จะเป็นพระเอกของเรานะครับที่มีชื่อว่าทอร์ฟีนแล้วก็ยูฟานะครับ ก็เหตุการณ์ดีขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกินการอยู่อาศัยนะครับไม่มีสงครามไม่มีความขัดแย้งนะครับ อยู่อย่างสงบสุขนะครับจนกระทั่ง ลีฟลุงของเขานะครับที่ ออกเรือผจญภัยไปในที่ต่างๆเนี่ย มาทำลายความสงบสุขของทอฟีนและยูฟานะครับนั่นก็คือ เขากลับมาเนี่ย แล้วบอกกับพ่อของทอฟีนนะครับก็คือ ตัวนักรบที่ชื่อทอเนี่ย บอกว่าเขาไปเจอดินแดนใหม่นะครับที่ มีชื่อว่า VINLAND นะครับดินแดนเนี่ยสมบูรณ์มากนะครับทั้งภูมิประเทศอากาศแล้วก็ ทำให้ ทอฟีนเนี่ย เขาเกิดความสนใจ ในการอยากออกทะเลไปกับคุณลุงเขานะครับเพราะเหมือนคุณลุงก็มาเล่าการผจญภัยต่างๆเนี่ยให้ทอฟีนฟังพร้อมกับพ่อของเขาก็คือทอนะครับ แล้วก็อยากจะชวนพ่อของเขาเนี่ยออกเดินทาง แต่มันก็อันตรายเกินไปอย่างเด็กอย่างพระเอกจะไปนะครับเพราะว่าตอนนั้นทอฟีนอายุน้อยมากๆนะครับจนกระทั่งไวกิ้งเนี่ย ได้มาที่ไอซ์แลนด์เพื่อเจรจาให้ทอกลับไปทำสงคราม ให้กับ พวกเขานะครับทำให้ ทอพ่อของพระเอกเนี่ยไม่มีทางเลือกจึงต้องเดินทางไปรบนะครับระหว่างทางเนี่ยที่ไปรวมกลุ่มกับไวกิ้งไอตัวพระเอกทอฟีเนี่ยเขาก็แอบขึ้นเรือมาด้วยนะครับ ทอก็เลยจึงจำใจต้องพาไปพร้อมปกป้องลูกชายตัวเองไปด้วยนะครับจนกระทั่งถึงเกาะแห่งหนึ่งนะฮะ เกาะที่ มีใครก็ไม่รู้อยู่นะครับเขาเนี่ยพยายามจะมาเก็บเสบียงที่เนี่ยแหละแต่ก็โดนโจรสลัดไวกิ้ง ลอบฆ่านะครับ ทำให้พ่อของพระเอกเนี่ยถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมนะครับ พร้อมกับเอาอาวุธเสบียงอะไรพวกนี้เอาไปด้วยนะครับ และก็กลุ่มที่มาเนี่ยเป็นกลุ่มที่เก่งที่สุดในความเจ้าเล่ห์แล้วก็มีฝีมือนะครับ เขาสังหารพ่อของพระเอกเนี่ย ด้วยวิธีการที่แยบยลนะฮะใช้กลเม็ดกลโกงในการต่อสู้ทำให้แบบ ดูไม่ใสสะอาดมากนักนะครับทำให้พระเอกเนี่ย รู้สึกแค้นคนคนนี้อย่างมากนะครับทอฟีนเขาก็เลยต้องการแก้แค้นนะครับ จึงตามติดแล้วก็ ท้าสู้กับอัสเคลัสนะฮะอัสเคลัสคือคนที่ฆ่าพ่อของเขานะครับหลายครั้งหลายหนนะครับติดตาม เป็นเด็กข้างไข่นะฮะก็ตามไปเรื่อยๆนะฮะบนเรือนั้นนะ พยายามท้าดวลพยายามจะฆ่า คนคนนี้แต่ก็ยังทำไม่ได้เสียทีนะครับเพราะว่าด้วยฝีมือที่ห่างชั้นแล้วก็เด็กกับผู้ใหญ่เนาะฝีมือมันก็ ห่างชั้นกันเกินไปนะครับระหว่างนั้นเนี่ยที่ติดตามสอยห้อยตามไปกับโจรสลัดเนี้ยนะครับเขาก็ พยายามเนี่ย มีชีวิตนะครับโดยการใช้ชีวิตอยู่บนเรือโจรสลัดเนี้ยให้ได้ ใครสั่งให้ไปทำอะไรไปฆ่าใครไปปล้นใครเนี่ยเขาก็เลยทำตามคำสั่งนะครับโดยมุ่งหวังว่าสักวันหนึ่งจะแก้แค้นอาเคลัสให้ได้นะครับ แต่เมื่อเขาฆ่าคนไปมากเรื่อยๆนะครับปล้นสะดม ทำนู่นทำนี่มากขึ้นเท่าไหร่นะครับจิตใจเขาก็ยิ่ง ว่างเปล่า มากขึ้นนะครับ จริงๆก็คือ พระเอกเนี่ยมันก็พยายามจะ แก้แค้นนะครับแต่เมื่อแก้แค้นไม่ได้นะครับแล้วก็ การฆ่าฟันเนี่ยไม่จบสิ้นสักทีเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าการฆ่าฟันตรงนี้ไม่ใช่วิธียุติปัญหานะครับเขาก็เลยนึกถึงเรื่องราวที่คุณลุงเขาบอกนะครับว่ามีดินแดนแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า VINLAND อยู่นะครับ ดินแดนแห่งนั้นก็จะชื่อว่ากรีนแลนด์นะครับกรีนแลนด์ก็จะมีจริงๆในแผนที่นะฮะก็คือมันเอาเรื่องราวในประวัติศาสตร์ไวกิ้งเนี่ยมารวบรวมเอาไว้แล้วก็ดัดแปลงบิดนิดบิดหน่อยนะครับให้เป็นเรื่องราวของ ทอฟีนลูกชายไวกิ้งที่พยายามจะแก้แค้นให้พ่อของเขานะครับ ตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าคนุต ที่มีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์นะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ ไม่ฆ่าก็อาจจะโดนฆ่านะครับหรือว่าการแก้แค้น ไม่จบไม่สิ้นเนี่ยมันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับทำให้พระเอกเนี่ย ต้องคอยเอาตัวรอดจากคนที่พยายามจะมาแก้แค้นเขาด้วยนะครับแล้วก็พยายามหาทางออก กับตัวเองนะครับว่าเขาต้องการทำอะไรต่อไปนะครับเป็นแนว ปรัชญาเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าการต่อสู้โหดดิบเถื่อน แล้วก็มีดราม่า แน่นอนนะครับใครที่แบบเป็นเด็กเล็กๆนะฮะอาจจะต้องได้รับคำแนะนำนิดนึงเพราะว่าเลือดสาดค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องนี้แต่ว่าถ้าใครชอบนะครับก็ไปหาซื้อได้กับ Vinland Saga นะครับหรือว่า ไม่รู้ว่ามันจะสนุกหรือเปล่าไปดูอนิเมะได้นะฮะที่ Netflix นั่นเองนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ Vinland Saga เนี่ยเพลงเพราะภาพสวยมากๆนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ